ตกเดี๋ยวมันตกว่าเดี๋ยวมันตกโอ้เดี๋ยวมันตกเดี๋ยวมันตกเดี๋ยวมันตกสุกแล้ว สุกแล้วว่า สุกแล้ว สุกแล้ว
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน
วันนี้เราสองคนจะมานำเสนอเมนูไก่อบเตา
ใช่ค่ะทุกคน
วันนี้เรามีไก่นะครับ ซึ่งไก่ของเราหมักไว้แล้วนะครับ แล้วก็จะทำเมนูไก่อบเตาให้ทุกคนได้ชมนะครับ ว่าทำยังไง ส่วนขั้นตอนและวิธีการหมัก เดี๋ยวเราจะลงให้ชมตอนท้ายคลิปนะครับ
ไปชมกันเลย
ไปชมกันเลย
เริ่มใส่น้ำเลยนะคะทุกคน
ขั้นตอนในการทำไก่อบเตานะครับ เราก็เอาน้ำนะครับ ใส่ไปใน ภาชนะที่เราจะวางขวดนะครับ โอเค เพื่อไม่ให้ หม้อมันไหม้นะครับ โอเค ประมาณนั้นเนาะลูกเนาะ
ค่ะ
หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะนำไก่นะครับ วางบนขวด
ใช่ค่ะ
ที่มีน้ำนะครับ เราก็ใส่น้ำไปใน เราใส่น้ำเข้าไปในขวดด้วยนะครับ
ค่ะ
โอเคเนาะ อันนี้เป็นน้ำที่เทใส่ใหม่นะครับ ไม่ใช่น้ำที่ก่อนเขาเปิดขวดนะครับ <laughs> โอเค วันนี้เราใช้ไก่ตัวใหญ่นะครับ
เก่งมาก
น้องก้าวคงจะถือไม่ไหว เดี๋ยวผมเอาไก่ใส่บนขวดก่อนนะครับ นี่นะครับไก่เราก็จะเสียบเข้าไปในขวดนะครับ
ค่ะ
ชมกันนะครับ
นี่ มันไม่ล้มค่ะ
แล้วก็น้ำที่เหลือนะครับ น้ำที่เหลือ จากการที่เราหมักนะครับ
เราก็เทลงไปเลยค่ะ
แล้วก็เทราดไปที่ตัวไก่เลย
เทลงไปเลยนะพ่อ
โอเค
ฝั่งนี้พ่อฝั่งนี้ด้วยค่ะ
ฝั่งนี้ด้วยเนาะ
ค่ะว้าว
ครับน้ำก็จะไหลลงไปข้างล่างด้วยนะครับ
ค่ะ
โอเคหลังจากนั้นเราก็ เอาไป อบเตากันเลยอบด้วยเตาถ่านนะครับ
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ
นี่นะครับเตาถ่านที่น้องก้าวเขาก่อไฟเองนะครับ เราก็ใช้ไฟที่ กลางๆนะครับไม่อ่อนแล้วก็ไม่แรงมาก จะค่อนข้างไปทางไฟอ่อนนะครับถ้าเราใช้ไฟแรง มันจะมีโอกาสที่
จะไหม้ค่ะ
มันจะไหม้เนาะมันจะกินไม่ได้แต่ถ้าใช้ไฟอ่อนเกินมันก็จะไม่สุกสักที
ใช่
ก็ใช้ไฟกลางๆนะครับ โอเคน้องก้าวยกมาเลย ยกไหวไหมลูก เราก็จะเอาขึ้นวางลักษณะนี้นะครับ
ใช่ค่ะย่างเรียบร้อยแล้ว
<laughs> คราวนี้เราก็จะเอาปี๊บคลุมครอบไว้นะครับ น้องก้าวเอาปี๊บมาคลุมสิลูก น้องก้าวคลุมเลย ค่อยๆคลุมไปลูกคลุมไปคลุมให้มิดๆโอเคคลุมลงไปเลยลูกคลุมลงไปเลย
โอเคค่ะ
เก่งมากแค่สุดยอดทำได้ทุกอย่าง
ว้าว
โอเคนะครับ เราก็วางปี๊บ คุมไก่ไว้นะครับ
ใช่ค่ะ กันรอไปนะคะทุกคน
คราวนี้เราก็จับเวลานะครับ ประมาณทุก15นาทีนะครับเราก็จะมาดูไก่ครั้งหนึ่งนะครับ15นาทีครั้งหนึ่งก็รอจนกว่า ไก่จะสุก <laughs> หลับรอเลยใช่ไหมลูก
ค่ะตัดเลยตรงนี้เลยได้ไหมคะ
โอเค เดี๋ยวอีก15นาทีเรามาดูกันนะครับว่า
เรามา ดูกันเลย
ไก่จะออกมาเป็นยังไงนะครับ โอเคครับผม
แค่นี้ก็มีกินเลยนะทุกคน
หอมเลยใช่ไหม
15 minutes later.
อ้าวตอนนี้ครบ15นาทีแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าไก่จะออกมาเป็นยังไงนะครับ
ใช่
เรามาลุ้นกันนะครับโอเคน้องก้าวเปิดเลย
ตอนแรกตอน
มาดูไก่นะครับหลังจากที่เราอบไป15นาที ยังไม่สุกเนาะ
จะไม่สุก
แต่หอมมากเลยเนาะลูกเนาะ
กลิ่นหอม
อบต่ออีกสัก15นาทีนะครับแล้วก็มาดูกันอีกทีนึงนะครับว่า ไก่จะสุกหรือยังนะครับตอนนี้หั่นอะไรคะระวังมือนะคะ
ค่ะทำให้หมากินค่ะ มานี่ สวัสดีสวัสดีก่อนสวัสดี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 ขอบมือครับขอมือ สวัสดีก่อนสวัสดีสวัสดี เก่งมากดีเก่งมาก ดี เก่งมาก ดี สวัสดีก่อน เก่งมากเลยสวัสดีกันเร็วเร็วเร็วกินนะสวัสดีก่อน
พอแล้วลูกให้สันวากินได้แล้ว
มันชิ้นมันใหญ่มันก็เลยเอาให้มันหลายรอบ เองมาหัด
ระหว่างนั่งรอไก่สุกนะครับ
เอาไหมสวัสดีก่อนไม่เอา เอาข้างไหนเอาข้างไหนเอามาข้างเอาข้างไหน เลีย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 
อ๋อมีการให้หมาเลือกด้วยนะครับว่าอยู่ข้างใน
เลียเลยดิ คิดตัง
ตอนนี้น้องก้าวจะให้ซันวาเลือกนะครับว่าไก่อยู่ฝั่งไหน มาดูซิว่าซันวาจะทายถูกหรือเปล่านะครับ
เอาไหน เอาไหน
ซันวาเลือกสิซันวาไก่อยู่ฝั่งไหน
เลียเลียเอาอันนี้อันนี้
เปิดออกมาถูกไหม
ถูก
<laughs> อันนี้ผ่านมาอีก15นาทีนะครับ <laughs> รวมเป็นครึ่งชั่วโมงแล้ว
ค่ะเมื่อกี้ เกิดการมันไหม้ค่ะ
เมื่อกี้นะครับก็คือน้ำในหม้อมันแห้งนะครับ ก็เลยเปิดดูก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ไก่ก็เริ่มเหลืองแต่ก็ยังไม่สุกนะครับ
จะสุกเจออย่างน่าค่ะอยากกินแล้วนะ
เดี๋ยว เราจะอบต่ออีกสัก15 นาทีนะครับ
กินกินกินได้ไหม
ตอนนี้ครึ่งชั่วโมงผ่านไปแล้วนะครับ ไก่ก็ยังไม่สุกเลยนะครับ แต่เริ่มเหลืองแล้วก็หอมมากเลยนะครับ
ใช่ ตอนนี้ไก่ไม่สุกนะคะเราต้องรอไปก่อนนะคะทุกคน
อดทนได้ไหมคะลูก
อดทนได้ค่ะว่าไก่อยากจะ
เพื่อไก่เนาะ เพื่อไก่อร่อยอร่อยเนาะ
แล้วตอนนี้กลิ่นมันหอมโชยมาแล้วค่ะ
โอเค ตอนนี้ก็รวมเวลาก็ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ แต่ไก่ก็ยังไม่สุกนะครับ
โอเคแล้ว
โอเค งั้นเดี๋ยวผมครอบปี๊บลุ้นต่อนะครับ
8万回モノマネを続けた後。
ตอนนี้ก็ครั้งที่3แล้วนะครับ ที่เราเปิดดูนะครับ มาลุ้นกันนะครับว่าไก่จะสุกหรือเปล่านะครับ 1 2 3
กลิ่นหอมมาก
กลิ่นหอมมาก
สุกแล้วยังอะคะ ครั้งที่สามน่าจะสุกแล้วนะคะ สุกหรือยังคะ
ครั้งที่3ก็ <laughs> ยังไม่สุกเลยนะครับ ไก่บ้านนะครับ สุกยาก แต่ถ้าเป็นไก่ฟาร์มนี่คงจะสุกแล้ว
เหลืองอ่อยแล้วนะคะทุกคน ยังไม่สุกเลยนะเหลืองอ่อยขนาดนี้นะคะทุกคน
เปิดดูไก่3ครั้งแล้วนะครับ ครั้งละ15นาที รวมเวลาก็45นาทีนะครับ ไก่ก็ยังไม่สุกนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่มถ่านนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีก15นาทีนะครับ
1 hour later.
มาดูนะครับ ครั้งที่4แล้วนะครับ
แต่ว่ามันจะตกมันเดี๋ยวมันตกเดี๋ยวมันตกว่าเดี๋ยวมันตกโอ้เดี๋ยวมันตกเดี๋ยวมันตกเดี๋ยวมันตกสุกแล้ว สุกแล้วว่า สุกแล้ว สุกแล้ว เป็นการไม่เกี่ยมหน่อยๆนะคะทุกคน สุกแล้วใช่ไหม
สุกแล้ว
เย้ หนูเดาถูกหนูเดาถูกพวกมันปกติมากเลย
หลังจากผ่านไป1ชั่วโมงนะครับ ก็ เหลืองสุกแล้วนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเอาไก่มาชำแหละดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ดูนะครับ ผลงานไก่อบเตานะครับ
ใช่ค่ะ
สุกเหลือง
นานเลยค่ะ
มากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชำแหละดูข้างในนะครับ ว่าข้างในจะสุกไหมนะครับ แต่ตอนนี้กลิ่นหอมมากเลยนะครับ น่ากินมากๆ
จะเริ่มจะชำแหละแล้วค่ะ จะชำแหละ
ว้าว ได้เวลาชำแหละไก่แล้วนะครับ
ค่ะ ก็ชำแหละให้หนูกินก่อนได้ไหมตรงจุด
ตอนนี้ ทีมงานเรียกร้องนะครับ นี้น้ำจิ้มของน้องก้าวนะครับ เป็น
น้ำซอสมะเขือเทศค่ะ
น้ำซอสมะเขือเทศ
แล้วก็อันนี้ค่ะ ซอสของคนโตหนูก็กินได้นะคะ
จ้ะ
แต่ว่ามันเผ็ดไปหน่อย
ไก่บ้านเหนียวมากเลยนะครับ สูตรไก่
นี่ได้แล้วนะคะที่คนไก่ จิ้มเลย มา อร่อยมากเลยค่ะทุกคน
อร่อยไหมลูก
อร่อยมากเลยค่ะ
สุดยอดไหม
สุดยอด
อืม
เอาเนื้อให้หนูนะคะพ่อคะมาทุกคนหนังช่วงหนังนะคะทุกคนมีช่วงหนังเลยเราจะจิ้มน้ำซอสมะเขือเทศนะ
อันนี้แบ่งผู้ร่วมอุดมการณ์อีกคนหนึ่งนะครับ
ก็คือก็นายค่ะ นี่
กินให้ผู้ชมดูหน่อย
ทุกคน เดี๋ยวว่ามันเหนียวมากค่ะเนี่ย หนังแท้ๆเลย เหนียวมาก
น้องก้าวหันกล้องมาหมุนกล้องทางนี้หน่อยดิ อันนี้นะครับที่หมุนมาให้ดูนะครับอันนี้ผู้ร่วมอุดมการณ์อีกคนหนึ่งนะครับ สวัสดีสวยๆสวัสดีสวยๆโอเค เลื่อนไปทางนี้บ้าง ฝั่งนู้นสวัสดีด้วย สวัสดีสวยๆสวัสดีสวย ฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วย
น่าอร่อยมากเลยค่ะ
ฝั่งนั้นสวัสดีแล้วฝั่งนี้สวัสดีด้วยสวัสดีก่อน โอเค เดี๋ยวกินเองมั่ง
แล้วหนูจะบอกอย่างหนึ่งค่ะต้องเคี้ยวหนังให้ละเอียดนะคะหนังมันเหนียวมาก เนี่ยนะเนี่ยตอนหนูกินมันก็ว่าเหนียวแล้วค่ะ จิ้มน้ำซอสเหนียวกว่าอีกค่ะ
อืม
ให้ที่นั่งก่อน
อืม
แต่ว่าเราจะกินเนื้อกับหนังนะคะลองดูว่ามันเนี่ยค่ะ ส่วนตรงไหนเนี่ยส่วนตรงนี้นะคะทุกคนส่วนตรงนี้ จิ้มน้ำซอสเลยนะจิ้มน้ำซอสเยอะๆเลย
ไก่บ้านนี่ค่อนข้างจะเหนียวนะครับ แต่อร่อยมากเลยครับ อืม
ขอบคุณนะคะ นี่ดาวหลังนี่
อ้าว ผู้ร่วมอุดมการณ์
อร่อยเหมือนกันอะ แต่นี้น่าจะอร่อยแล้วค่ะ
ผู้ร่วมอุดมการณ์อีกคนหนึ่งสวัสดีก่อน
ไม่ได้ค่ะยังเต็มปากเลยค่ะ
มาพ่อกินเองอ่ะ อร่อย กินข้าวเหนียวด้วยนะครับ
ว้าว
ครับ หอมมากๆ
จะบอกอะไรนะคะ เนื้อมันไม่เหนียวค่ะแต่หนังมันเหนียวมากค่ะ เหนียวแต่ที่อร่อยค่ะ วิธีการทำค่ะ ตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูได้เลยนะคะ
สำหรับขั้นตอนและวิธีการหมักไก่นะครับแล้วก็การทำน้ำจิ้มนะครับ เนี่ยน้ำจิ้มสูตรเด็ดเลยนะครับ หอมอร่อยมากเลยนะครับวิธีการก็ตามนี้เลยนะครับ
ฟันแตนขาดแล้ว เหนียวมาก
ตอนนี้สวัสดีครับสวัสดีก่อน
จุ๊บจุ๊บขอขนมนะครับ ขอขนมนะครับ ข้าวเหนียวตกมาเยอะๆเลย นะได้เนื้อแล้วนะคะทุกคนเนี่ยช่วงเนี้ยช่วงท้องมันค่ะอร่อยมาก
สุกหมดเลยนะครับ
ข้างๆเราก็มีตัวนี้นะคะมาจ้องมองพ่อค่ะตัวนี้ชอบมาจ้องมองค่ะ จ้องมองกินไก่อย่างเดียว
เราใช้เวลาในการอบไก่ก็เป็นชั่วโมงเลยนะครับ แต่ก็ คุ้มค่าการรอคอยนะครับไก่ ดูนะครับไก่นะครับ สุกทั้งหมดเลยนะครับไม่มีส่วนไหนที่ว่าไม่สุกเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ สุกๆเหลืองๆเลยนะครับน่ากินมากเลยนะครับ โอ้สุดยอดเลยนะครับ สำหรับ คลิปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากของเราสองคนด้วยเนาะ ฝากคุณผู้ชมให้ทุกคนนะครับช่วยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราสองคนด้วยนะครับเราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ ก็ขอ โดนปิดปากสำหรับวันนี้เราสองคนก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ช่วยกดติดตามกด Subscribe นะครับเดี๋ยวเราจะหาเมนูเด็ดๆเมนูอร่อยๆมาฝากทุกคนอีกนะครับ ครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย
ทุกคนค่ะมากินด้วยกันค่ะ กินมากเลยค่ะ อร่อยตุ้มทำนะคะ เนี่ย ฟัง ได้แล้วค่ะ